อ่ะครับต้นนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือใส้เกษรสีแดงดอกบานวันที่ 2นะครับ ทรงดอกป้อมๆสวยมากนะครับ ส่วนดอกด้านล่างเป็นดอกบานวันที่ 4นะครับ ตัดกันสวยมากนะครับต้นนี้ นะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาก็จัดบัวอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ ชุดหนึ่งก็จะมี2ต้นนะครับ เป็นบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ชุด <laughs> ประเดิมนี่ก็เป็น สีขาวเปลี่ยนชมพูแล้วก็ไส้เกสรสีเหลืองสีแดงปนกันนะครับไม่ได้ระบุเนาะ แล้วก็แถมหัวบัวหนึ่งหัวนะครับ ก็ หัวบัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ไปถึงก็แกะต้นอ่อนได้เลยนะครับ แกะต้นอ่อน ไปเพาะชำในที่ร่มๆมีสแลมประมาณ 50% นะครับ เวลาใบเขาใหญ่แล้วค่อยออกกลางแดดนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับลุงยา ตั้งเป้าไว้7ชุด <laughs> ครบแล้วนะครับชุดนี้ ชุดที่7นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ส่งไป6ชุดนะครับเผอิญลุงยา ติดธุระตอนเที่ยงก็เลยค้างไว้1ชุดวันนี้เนาะ ก็ หนังยางลุงยาหายไป1อันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่ลุงยาก็จะใส่แบบนี้แล้วเดี๋ยวลุงยาก็จะไปใส่แก้วอีกทีนะครับกันข้าวแตก จะใส่ถุงแบบประกาศเลยนะครับนี่นะครับไม่ให้ใบเขาช้ำนะครับ อ่ะนี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหัวบัว สีขาวเปลี่ยนชมพูสวยๆนะครับทรงสวยๆเลย ทรงเขาก็ประมาณสีของพาสเทลนะครับ ใบเขาก็ประมาณ5กลีบดอกนะครับประมาณ5กลีบ บางหัวลุงยาก็ยังไม่เคยเจอดอกเลยเนาะก็ครับก็แถมนะครับ ก็เป็นชุดที่7นะครับก็หมดแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้ลุงยาก็จะขายเป็นต้นแล้วนะครับไม่ ก็จะให้ชมข้างหลังต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ มาชมต้นนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้ลุงยาขายต้นหนึ่งนะครับก็ เป็นไส้เกสรสีแดงนะครับ ทรงกลีบ5กลีบทรงดอกตูมๆนะครับ สีสวยมากนะครับ ระหว่างดอกบานวันที่2และดอกบานวันที่3นะครับดอกนี้บานวันที่3นะครับสีชมพู สีชมพูบานวันที่3นะครับ ส่วนสีขาวบานวันที่2นะครับนี่นะครับเกสรไส้สีแดงนะครับ ดอกดกมากนะครับ <laughs> ทรงดอกดกมาก อ่ะครับ ก็ ต้นนี้ลุงยาขายอยู่ที่590รวมค่าจัดส่งนะครับคลิปนี้ก็ขายต้นเดียวนะครับ ก็แถมหัวบัว1หัวนะครับ ต้นเดียวนะครับ590รวมค่าจัดส่ง ต้นนี้เลยนะครับต้นนี้เลยนะครับลุงยาขายต้นเดียวนะครับคลิปนี้ นะครับ อ่ะไส้เกสรสีแดงนะครับ นะครับ ลุ้นกันนะครับว่า <laughs> แคปท่านแรกแคปมาติดต่อทาง เพจลุงยานานาจิตตังนะครับแคปรูปส่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับต้นนี้เนาะหรือโทรเข้ามานะครับบอกว่า ชมจาก YouTube ต้นนี้ต้นเดียวนะครับต้นเดียวนะครับ โพสต์นี้ลุงยาขายต้นเดียวนะครับ590รวมค่าจัดส่งนะครับแถมหัวบัว1ต้นนะแถมหัวบัว1หัวนะครับ เดี๋ยวลุงยาพาไปชม ต้นอื่นๆนะครับต้นอื่นๆ อ่ะครับ <laughs> ต้นนี้เป็น สีชมพูดอกบานวันแรกไส้เกสรสีแดงแดงสดๆหรือสีบานเย็นนะครับอันนี้ดอกบานวันที่2นะครับ ดอกบานวันที่2นะครับดอกนี้ ครับทรงดอกใหญ่มากครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้9กลีบนะครับ9กลีบดอกบานวันที่3สีชมพูสวยมากนะครับสีชมพูสวยมาก นี่นะครับ ต้นนี้ไส้เกสรสีเหลืองนะครับนี่นะครับ ทรงกลีบ9กลีบสวยมาก ลุงยากำลังขยายพันธุ์ต้นนี้นะครับ ดอกบานวันแรกจะเป็นสีขาวนะครับดอกบานวันแรกเป็นสีขาวอันนี้ดาว พรุ่งนี้ถึงจะบานนะครับดอกนี้ดอกนี้บานวันที่3แล้วนะครับนี่นะครับ ทรงกลีบเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ ทรงนี้สีต้นนี้สีส้มนะครับสีส้ม สีส้มไส้เกสรสีแดงนะครับสวยมาก <laughs> ลุงยามีต้นเดียวนะครับต้นนี้ก็ วันนี้เอามาให้ชมกันก่อนนะครับ ดอกบานวันที่4แล้วนะครับดอกนี้ดอกจะไม่บานแล้วดอกหุบแล้วนะครับ ประมาณวันที่ 1ดอกเขาจะสีขาวนะครับ ใส้เกสรสีแดงพอวันที่ 2ดอกเขาก็จะบานสวยมากนะครับ สวยมากลุงยาจึง เอาไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ สีส้มนะครับ สีส้ม ลุงยามองเป็นสีส้มนะครับจะว่าเป็นสีชมพูแก่ๆก็น่าจะใช่นะครับ แต่ลุงยามองเป็นสีส้มคือแปลกกว่าสีอื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ทั้ง ต้นนี้ลุงยาก็กำลังทำฟอร์มนะครับ9กลีบ9กลีบแล้วก็ใส้เกสรสีแดงนะครับ ได้จาก ยีนของต้นแม่มาโดยตรงเลยนะครับ9กลีบนะครับ แล้วก็ใส้เกสรสีแดง ดอกนี้บานวันที่4แล้วนะครับ ก็ใกล้จะหุบแล้วเนาะ อันนี้พรุ่งนี้ถึงจะบานนะครับ ดอกนี้ นี่นะครับ ดอกนี้พรุ่งนี้บานเนาะ ถ้า ยังไงพรุ่งนี้ดอกบานเดี๋ยวลุงยาจะมาถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ <laughs> ลุงยา เดี๋ยวลุงยาจะเอาไปลงกระถางใหญ่นะครับ ต้นนี้9กลีบใส้เกสรสีแดงนะครับ สีเขาสวยมาก <laughs> ถือว่าสีสุดยอดเลยนะครับ ออกชมพูเข้มๆนะครับ ออกชมพูเข้มๆลุงยาไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาบานวันที่2นะครับ บานวันที่2สวยมาก เขาจะแต้มปลายกลีบสวยมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาลุงยาจะมาถ่ายให้ชมนะครับ ก็วันนี้ขายต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวต้นนู้นนะครับ ครับต้นนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือใส้เกสรสีแดงดอกบานวันที่2นะครับ ทรงดอกป้อมๆสวยมากนะครับ ส่วนดอกด้านล่างเป็นดอกบานวันที่4นะครับ ตัดกันสวยมากนะครับต้นนี้ นะครับ ดอกทางยังไม่ได้บานจะทรงดอกกลมๆป้อมๆดอกดกมากนะครับ นี่นะครับ แสงแดดจ้าเลยใส้เกสรสีแดงนะครับ สวยสวยมากนะครับต้นนี้ โพสต์นี้ลุงยาขายต้นเดียวนะครับ590รวมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็แถมหัวบัว1หัวนะครับ ก็ เพื่อนๆติดต่อเข้ามาทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ แคปภาพเข้ามาเนาะ หรือโทรติดต่อ 0988495318 นะครับ <laughs> สวยมากนะครับ ขายอยู่ต้นเดียวนะครับคลิปนี้ ก็ นะครับ ทักเข้ามานะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ทรงสวยมาก อ่ะนะครับ นี่นะครับ ดอกดกมากนะครับต้นนี้ อ่ะครับ